รายการนี้เหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไปอาจมีภาพและหาเสียงที่ไม่เหมาะสมผู้ใหญ่ควรให้คำแนะนำนะครับ ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการวิชาเกินสัตว์โลกอย่างเป็นทางการด้วยนะครับ นี่แสน sub แล้วนะครับ ติดทองแดงเลยนี่มึงกลับมาเสียงปกติได้ไหมโอเค ถ้าครบแสน sub แล้วเราจะมีกิจกรรมแจกหนังสือ Amphibian of Thailand นะครับ นี่สปอนเซอร์จากจานอูดเลยนะ ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าเล่มนี้เนี่ยถือได้ว่าเป็นเล่มที่อัปเดตสัตว์ขึ้นบกขึ้นน้ำที่ใหม่ที่สุดในประเทศไทยแล้วนะครับ มีแจกฉลองครบรอบ หนึ่งแสน sub แค่ ห้า เล่มนะครับ เดี๋ยวจะแจ้งกิจกรรมแล้วก็จะแจ้งวันเวลาการเข้าร่วมกิจกรรมอีกทีนะครับ ว่าจะให้ทำอะไรทำยังไงกันบ้างถึงจะได้หนังสือ ไว้ติดตามใน community ช่องละกันนะครับ เดี๋ยวจะโพสต์บอกกิจกรรมแล้วก็บอกวันเวลาการเข้าร่วมเอาไว้ละกันนะ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับสำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนรายการวิชาเกินสัตว์โลกก็สามารถโอนมาผ่านทางบัญชีนี้ได้เลยนะครับ episode นี้จากคุณวรินทร์ชัยสุขุมวดานะครับ ขอมาเรื่องแมงมุม Heavy Jumper นะครับ โอ้โหแก๊งแมงมุมกระโดดนี่ ห้าพัน กว่าชนิดนะครับ เอางี้นะครับ พูดคร่าวๆแล้วกันเนาะแล้วค่อยเสริมเพิ่มเติมสายพันธุ์ที่น่าสนใจเข้าไปอีกแล้วกันนะ โอเค จัดไปครับ โอบินวันท่านประเมินค่าต่ำไปย่าเจ้าหลงผิดไปแล้วเจ้าลูกศิษย์อ้าจ้าอือนี่นี่นี่อ่านี่ไงนี่ไงนี่ไงกลับมาด้านสว่างซะมึงก็ไปของมึงได้จริงๆถ้าพูดถึงน้องแมงมุมที่แบ๊วที่สุดในโลกและกำลังเป็นเทรนด์สัตว์เลี้ยงอยู่ในตอนนี้เนี่ยก็คงจะหนีไปไม่พ้นกับแมงมุมกระโดดเลยใช่ไหมล่ะครับ เนี่ยดูหน้ามันดิแบ๊วขนตางอนนะเราอ่ะโอ้แต่แมงมุมพวกนี้ไม่ได้มีแต่ตากลมแบ๊วที่น่ารักอย่างเดียวหรอกนะครับข้อดีของพวกมันเนี่ยมีอีกหลายอย่างแล้วก็มีผลกระทบดีต่อชีวิตมนุษย์อย่างพวกเราด้วยนะรู้เปล่าและชีวิตของน้องๆแมงมุมกระโดดพวกนี้เนี่ยมันอยู่ที่ไหนทำอะไรกันบ้าง วันนี้วิชาเกินสัตว์โลกของพวกเราก็จะพาไปดูพาไปตะลุยโลกของน้องแมงมุมกระโดดกันนะครับจัมปี
Okay.
และนี่คือรายการวิชาเกินสัตว์โลก อี พี นี้เป็นโลกของแมลงกันนะหนูๆนี่มาดู mobility น้องแบบ slow motion กันสักก่อนโอ้ ไอ้จ้า ใครสวยกูกลางอากาศวะ ไอตัวเล็กกำลังมองอะไรอยู่ลูกไหนมองกล้องสิอืมแบวเจมึงเป็นแมงมุมแน่นะถ้าพูดถึงคำว่าแมงมุมเนี่ยก็อาจจะเป็นสัตว์ที่เพื่อนๆไม่ค่อยถูกจริตกันมากสักเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าพูดถึงแมงมุมกระโดดเนี่ยมันคนละเลเวลกันเลยอะนะไม่รู้แหละใครจะว่ายังไงแต่พี่เยียชอบแมงมุมกระโดดเนี่ยมันน่ารักชิบเป๋งเลยเอออืม damage รุนแรงอยู่นะครับหมายถึงความน่ารักกันนะจริงๆแล้วน้องแมงมุมกระโดดเนี่ยถือได้ว่าเป็นแมงมุมที่น่ารักน่าแบ๊วที่สุดในอาณาจักรอารักนิสเลยก็ว่าได้นะครับเนี่ยเขาเอาไปทำเป็นการ์ตูนเนี่ยเคยดูกันไหมน้องลูคัส the Spider น่ารักแบบขนยุบยับอ่ะ <laughs> และสำหรับใครที่อคติเกี่ยวกับสัตว์พวกนี้เนี่ยนะครับก็อยากจะให้ลองเปิดใจรับชมดูน้องกันบ้างนะครับมาดูว่าน้องแมงมุมกระโดดพวกนี้มันน่ารักแค่ไหนและแมงมุมน้อยพวกนี้เนี่ยนะมันไม่อันตรายกับมนุษย์เลยด้วยซ้ำนะแต่ถ้าใครไม่ไหวจริงๆก็ไม่ว่ากันแหละพวกที่เป็น arachnophobia เนี่ยโอเคนะอ่ะงั้นเอาเป็นว่าเราจะเริ่มทัวร์อาณาจักรน้องหน้าแบ๊วขนยุบยับกันเลยแล้วกันนะครับอืมลูบหัวกูยังกับหมาเลยแต่อย่ากดแรงนะเดี๋ยวกูแฟบ
Okay.
น้องแมงมุมกระโดดเนี่ยนะครับถือได้ว่าเป็นแมงมุมขนาดเล็กไซส์ macro คือเอาจริงๆเนี่ยน้องแมงมุมกระโดดพวกนี้มันมีขนาดตัวเท่าเม็ดข้าวเองอะนะครับเล็กกระตุ้ยเดียวแล้วก็ได้ความที่เป็นแมงมุมเล็กตุ๋ยขนาดนี้นะครับคนหลายๆคนก็อาจจะไม่ได้สงสัยหรือว่าไม่ได้สังเกตนะครับว่าจริงๆแล้วหน้าตาของน้องเนี่ยบ้องแบ้วขนาดไหนอะนะอืมแต่ก็ต้องขอบคุณเทคโนโลยีสมัยนี้นะครับกล้องเลนส์ macro ที่ทำให้พวกเราได้เห็นหน้าโฟกัสน้องได้แบบชัดเจนแบบเนี้ย <laughs> จริงๆแล้วน้องแมงมุมกระโดดพวกนี้ก็ถือได้ว่าเป็นสัตว์ที่ไม่ใกล้ไม่ไกลตัวเราเลยนะครับมีกันทุกบ้านแหละนะแต่ส่วนใหญ่ก็จะโดนบี้ตายกันหมดนะเพราะด้วยความเป็นแมงมุมแหละคนเห็นก็ต้องฆ่านั่นมันยุงไหมเออจุดจบเดียวกันแหละแต่ถึงแม้ว่าจะจุดจบเดียวกันเนี่ยแต่ประโยชน์ของน้องเนี่ยไม่เหมือนกันเลยนะครับอุ้ยเพราะว่าเห็นแบบนี้เนี่ยน้องคอยจับยุงจับแมงวันกินให้เรานะดูเปล่าอย่า
อย่าไปหัวเขียว
ฮะไอหัวเขียวก็ยังไม่รอดเลยเห็นไหมสำหรับใน อี พี นี้เนี่ยก่อนอื่นที่เราจะเข้าเรื่องของน้องแมงมุมกระโดดเนี่ยนะครับต้องบอกเพื่อนๆก่อนเลยนะครับว่าแมงมุมที่อยู่ในวงของแมงมุมกระโดดเนี่ยถือได้ว่าเป็นกลุ่มวงใหญ่มากๆเลยนะครับและแมงมุมที่อยู่ในวงนี้เนี่ยมีมากกว่า หกพัน สปีชีส์แล้วนะครับที่เขาค้นเจอแล้วก็ทำข้อมูลกันไว้แล้วนะแต่ก็คาดว่ายังมีอีกเยอะชนิดเลยนะครับที่คนยังไม่รู้จักแล้วก็ยังไม่ได้ทำรูปพรรณสันฐานเอาไว้อะนะอืมอ่ะแล้วกูจะเริ่มไงดีวะเนี่ยมีมากชนิดขนาดเนี่ยเอาเป็นว่าเริ่มจากวงใหญ่ก่อนเลยละกันนะครับกลุ่มของน้องแมงมุมกระโดดเนี่ยนะครับมันก็คือแมงมุมที่อยู่ในวง Salticidae นะครับซึ่งส่วนใหญ่แมงมุมที่อยู่ในวงนี้เนี่ยจะเป็นแมงมุมที่ตัวกระตุ้ยเดียวตัวเล็กเท่าเม็ดข้าวนะครับหรือว่าเล็กกว่าก็มีและสาเหตุที่พวกเราเรียกพวกมันว่าแมงมุมกระโดดเนี่ยนั่นก็เป็นเพราะว่าพวกมันเป็นแมงมุมที่มีพฤติกรรมในการกระโดดตะครุบเหยื่อเวลาล่านะครับเฮ้นั่นแหละนะครับที่มาของชื่อและพฤติกรรมของแมงมุมเหล่านี้ก็จะเป็นแบบนี้แหละนะครับไล่กระโดดตะครุบเหยื่อเวลาล่านะครับเห็นแบบนี้แล้วถึงยังไงก็ตามน้องก็ยังเป็นแมงมุมชักใยได้ปกติแหละนะครับเพียงแต่ว่าน้องไม่ได้ใช้ใยในการล่าหรือว่าในการดักจับเหยื่อเหมือนแมงมุมชนิดอื่นๆเท่านั้นเองอืมคงจะเป็นพวกสายกายภาพอะไรแบบนี้ชอบกระโดดกัดคอเอามันกว่ามันเล้าใจดี <laughs> อย่างที่บอกเนี่ยนะครับในกลุ่มวงของแมงมุมกระโดดพวกนี้เนี่ยนะพวกมันถือได้ว่าเป็นแมงมุมที่มีสมาชิกอยู่ในวงเนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับแล้วก็แบ่งได้อีกเป็น สี่ห้าร้อย สกุลโน่นนับเป็นร้อยละ สิบสามเปอร์เซ็นต์ ของแมงมุมที่อยู่บนโลกนี้เลยด้วยซ้ำนะครับถ้ารวมทุกวงอะนะ บอกแล้วว่าวงนี้วงใหญ่ปกติแล้วน้องแมงมุมกระโดดพวกนี้เนี่ยก็เป็นแมงมุมที่สามารถพบได้ทั่วไปเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสวนหลังบ้านสวนสาธารณะในบ้านครัวเรือนคนเนี่ยมันสามารถเจอแมงมุมพวกนี้ได้หมดเลยนะครับโดยเฉพาะในเวลากลางวันที่น้องๆ active กันเนี่ยนะครับน้องแมงมุมกระโดดพวกนี้เนี่ยเป็นแมงมุมที่ใช้สายตาในการล่านะครับดูตาแบ๊วๆของพวกมันสิครับมันเป็นแมงมุมที่ถือได้ว่ามีประสาทการมองเห็นที่ดีที่สุดในกลุ่มของแมงมุมเลยด้วยซ้ำนะครับนี่ดูเบ้าตาซะก่อนนะครับ <laughs> ไอ้สองคู่หน้าเนี่ยสุดยอดเลยนะครับแมงมุมกระโดดพวกนี้เนี่ยถือได้ว่าเป็นแมงมุมที่มีจอประสาทตาที่สามารถรับสีและมองเห็นสีได้แบบมนุษย์เลยนะครับคือสัตว์ส่วนใหญ่เนี่ยตามันจะบอดสีหรือว่าเห็นสีผิดเพี้ยนไปใช่ไหมแต่นักวิทยาศาสตร์เขาพิสูจน์กันมาแล้วนะครับว่าแมงมุมกระโดดพวกนี้มันสามารถมองเห็นสีได้แบบมนุษย์เลยต้องบอกเลยนะครับว่าน้องๆพวกนี้เป็นแมงมุมในกลุ่มที่วิวัฒนาการสายตาของตัวเองมาถึงขั้นสุดเลยนะครับในขณะที่ตาของแมงมุมในวงอื่นๆเนี่ยสามารถแยกได้แค่กลางวันกับกลางคืนแล้วก็เห็นแค่ภาพเบลอๆเท่านั้นนะนะโดยไอ้เบ้าใหญ่สองเบ้าหลักที่อยู่คู่หน้าเนี่ยนะครับเป็นตาหลักในการที่จะประมวลผลในการที่จะกระโดดเข้าโจมตีศัตรูแล้วก็มองเห็นสีมองเห็นระยะทางอะไรประมาณเนี้ยส่วนตาอีกสองข้างที่อยู่เบ้าเสริมเนี่ยนะครับเป็นตาที่เอาไว้ประมวลผลจับความเคลื่อนไหวของสิ่งที่อยู่รอบข้างนะครับสี่ตานี่ว่าเหลือเฟือแล้วนะครับแต่จริงๆแล้วพี่แมงมุมพวกนี้เนี่ยมันมีตั้งแปดตานะครับเห็นไล่รอบทิศทางเลยด้วยซ้ำอ่ะนะน้องแมงมุมกระโดดพวกนี้เนี่ยถือได้ว่าเป็นแมงมุมที่มี mobility สูงมากๆเลยนะครับเห็นตัวกระตือเดียวแบบนี้เนี่ยแต่เวลาน้องๆพุ่งเหลาเนี่ยสามารถกระโดดได้ไกลถึง สิบถึงสิบห้า เท่าของความยาวลำตัวน้องๆเลยทีเดียวนะคือในเวลาที่น้องๆพุ่งออกตัวในแต่ละทีเนี่ยนะครับเขาวัดความเร็วต้นกันได้ถึงหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะครับนี่ขนาดแค่แรงต้นนะครับตัวกระตือเดียวแค่นี้กระโดดได้ขนาดนี้แล้วเนี่ยแต่ถ้าแมงมุมพวกนี้มันตัวใหญ่เท่าเสือชีต้าเนี่ยมันจะเท่ากับแรงต้นประมาณสองร้อยกว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยด้วยซ้ำนะครับนี่ไงความไวเป็นเรื่องของปีศาจไม่งั้นน้องจะตะครุบแมงวันอย่างนี้ได้ไงใช่ไหมล่ะคิดสภาพดูขนาดเราว่าเราไวแล้วนะเวลาถือไม้ตบแมงวันเนี่ยยังบางทียังตบมันไม่โดนเลยอะนะแต่เด็กๆพวกนี้เนี่ยถือได้ว่าเป็นมืออาชีพเลยนะครับอาหารหลักๆที่เรามักจะเห็นพวกมันกินบ่อยๆเนี่ยนั่นก็คือแมลงวันนั่นเองอะนะครับคือมันจับแมงวันกินบ่อยจนเขาขนานนามแมงมุมพวกนี้ว่าเป็นเสือแมลงวันเลยด้วยซ้ำอะนะปกติแล้วน้องแมงมุมกระโดดพวกนี้จะเป็นแมงมุมที่ active แล้วก็ออกล่าในเวลากลางวันนะครับอืมก็มันมองเห็นเหยื่อชัดดีอะนะแต่ในเวลากลางคืนน้องจะซ่อนตัวอยู่ในรังของตัวเองนะครับมีการหาวัสดุมาทำพล็อตเพื่อความเนียนด้วยนะดูดิสุดยอดไปเลยเนาะพอถึงเวลากลางวันแล้วมีแสงเพียงพอน้องก็จะเริ่มออกล่านะครับแล้วเหยื่อที่น้องๆกินเนี่ยจริงๆแล้วก็ไม่ได้มีแต่เหยื่อที่ตัวเท่าๆกันหรือว่าตัวเล็กกว่าหรอกนะครับตัวใหญ่กว่าน้องๆก็กินได้แหละนะแต่มันก็ขึ้นอยู่กับเวลาที่ล่ามันได้ตัวอะไรนั่นแหละเนี่ยขนาดแมงมุมด้วยกันยังกินเลยเห็นไหมอืมเล็งเป้าเข้าที่แล้ว โดดขย่มคอเลย <laughs> โลกใบจิ๋วของน้องแมงมุมกระโดด อย่างที่ได้กล่าวไปนะครับว่าสายพันธุ์ของแมงมุมกระโดดเนี่ยมันมีอยู่มากมายหลากหลายพันชนิดเลยนะครับแต่สายพันธุ์ของแมงมุมกระโดดที่มันใกล้ตัวเราและคงเห็นได้บ่อยที่สุดตามบ้านเนี่ยนั่นก็คือสายพันธุ์นี้นะครับ Plexippus petersi นะครับ โอ้อย่าทำผมเลยผมมีอายุอยู่ได้แค่ยี่สิบสี่ชั่วโมงส่วนเจ้าตัวผู้ขาวดำตัวนี้ก็คงคุ้นชินกันดีอยู่แล้วใช่ไหมครับเจอบ่อยตัวนี้มีชื่อว่า Plexippus playkulii นะครับอยู่สกุล Plexippus เหมือนกันนะครับสกุล Plexippus นี่ก็เป็นแมงมุมสาย Southeast Asia นะครับและทั้งสองชนิดที่ได้กล่าวชื่อมานี้เนี่ยก็เป็นสายพันธุ์ที่พบได้ทั้งในบ้านเราแล้วก็บ้านคนอื่นเลยนะครับหมายถึงไม่ได้เปื้อนบ้านใกล้ๆเราอะซึ่งน้องแม่มกระโดดสกุลนี้ก็สามารถแยกตัวผู้ตัวเมียได้อย่างชัดเจนเลยนะครับว่าตัวผู้สีมันจี๊ดจ๊าดกว่านะแถมตัวผู้ของสองสายพันธุ์นี้สียังคล้ายกันอีกนะครับดูดิอืมตัวหนึ่งออกสีน้ำตาลดำอีกตัวหนึ่งออกสีขาวดำนะครับและปัจจุบันนี้แมงมุมแก๊งนี้ก็กลายเป็นแมงมุมเอเลี่ยนแพร่พันธุ์ไปเกือบทั่วโลกแล้วเอาจริงๆปัจจุบันนี้จะถือได้ว่าไอ้พวกนี้เป็นแมงมุมกระโดดบ้านแล้วก็ได้ละมั้งเอาจริงๆนะเจอบ่อยๆไอ้พวกเนี้ยนะครับตามบ้านตามเรือนคนมาไล่กินแมงวันเนี่ยนะอืมแต่น้องไม่เป็นอันตรายกับเรานะครับตัวกระตือเดียวแค่นี้ถึงจะมีพิษแต่เขี้ยวกัดไม่ทะลุผิวหนังแล้วด้วยซ้ำนะแต่ทฤษฎีไอ้แมงมุมเขี้ยวเล็กที่กัดเนื้อไม่เข้าเนี่ยก็คงจะใช้ไม่ได้กับแมงมุมกระโดดที่อยู่ในสกุล Hylas นะครับเพราะว่าในแก๊งนี้เนี่ยแม่งตัวใหญ่กันเยอะเลยนี่เลยนะครับตัวนี้พี่เบิ้มเลยนะครับ Hylas giganteus นะครับพบได้ในบริเวณแถวออสเตรเลียกับแถวเกาะสุมาตรานะครับตัวสีดำๆนี่ตัวผู้ส่วนตัวขนยุบยับสีน้ำตาลนี่คือตัวเมียนะครับขนาดตัวพี่แกก็ประมาณ หนึ่งจุดแปดเซนติเมตรไปจนถึง สองจุดห้าเซนติเมตรนะครับอืมเนี่ยใหญ่ที่สุดแล้วของแมงมุมกระโดดอะนะส่วนที่แมงมุมกระโดดที่เขาเรียกกันว่า Heavy Jumper เนี่ยก็อยู่ในสกุลนี้เหมือนกันนะครับ Hylas semicupreus นะครับเป็นแมงมุมสายอินเดียสายศรีลังกานะอืมเนี่ยตัวผู้อีกแบบหนึ่งนี่ก็คือตัวเมียก็ประมาณนี้แหละครับข้ามมาอีกสกุลหนึ่งของแมงมุมกระโดดดีกว่านะครับดูตัวเล็กตัวใหญ่ตัวสีสวยกันไปพอสมควรแล้วมาดูตัวที่มันแปลกๆกันบ้างนะที่เห็นอยู่นี่ไม่ใช่มดตะนอยนะเว้ยเฮ้ยอันนี้คือแมงมุมกระโดดอีกชนิดหนึ่งเหมือนกันนะนะครับแก๊งนี้ภาษาปากีสเขาจะเรียกกันรวมๆว่า ant mimics นะครับพวกนี้มันจะปลอมตัวมันวิวัฒนาการตัวเองให้เป็นเหมือนมดเลยนะครับแต่จริงๆแล้วมันเป็นแมงมุมนะโอ้แต่บอกเลยนะครับแค่สายพวก ant mimics พวกนี้นี่ก็มีอยู่หลายสกุลแล้วนะครับโคตรเยอะเลยนะครับครบถ้วนจริงๆแก๊งนี้มีทั้งแก๊งหน้าสั้นหน้ายาวแก๊งมดแดงแก๊งมดเขียวแก๊ง วี หนึ่ง วี สอง ครบเลยและไม่ได้เหมือนแค่หน้าตากับรูปร่างภายนอกเท่านั้นนะครับแต่พวกมันยังเลียนแบบพฤติกรรมของมดเกือบทุกอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการเดินการทำโน่นทำนี่นะจุดประสงค์หลักๆนั้นก็เพื่อจะเนียนเข้าไปในกลุ่มของมดแล้วก็จับแดกนั่นเองนะครับ <laughs> แต่จริงๆก็เป็นการป้องกันตัวจากกลุ่มมดด้วยนะครับเพราะไอ้มดพวกนี้มันหมาหมู่นะนี่ยกตัวอย่างอย่างเช่นสายพันธุ์นี้นะครับไอ้แมงมุมมดแดงอ่ะนะครับตัวนี้ตัวผู้นะไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่เดี๋ยวดูตัวเมียนะนี่ไงโคตรเนียนกูนึกว่ามดแดงจริงๆเลยนะเนี่ยอืมตัวผู้เขามีดุ้นที่หน้านะครับมันก็เลยไม่เนียนนะนะความเป็นชายมันมากไปหน่อยพอพูดถึงเรื่องเพศของแมงมุมกระโดดพวกนี้แล้วสิ่งที่ขาดไปไม่ได้สำหรับคลิปนี้เลยนั่นก็คือการผสมพันธุ์กันของพวกมันนะครับอืมไม่ไม่ได้หมายถึงไม่ได้หมายถึงการผสมพันธุ์อย่างเดียวนะครับหมายถึงก่อนที่ผสมพันธุ์เนี่ยมันทำอะไรกันก่อนนะนะเฮ้ยอย่าเพิ่งคิดลึกกันดิเฮ้ยโอ้ นี่เลยนะครับสายแมงมุมกระโดดที่มีท่วงท่าลีลาในการจีบสาวที่งดงามที่สุดแล้วนั่นก็คือสายแมงมุมกระโดดนกยูงนะครับหรือว่า Peacock Spider นั่นเองซึ่งน้องแก๊งแมงมุมนกยูงพวกนี้ก็คือแมงมุมกระโดดที่อยู่ในสกุลมาลาทัสนะครับสายสกุลนี้จะเป็นแมงมุมสัญชาติออสเตรเลียนะครับเวลาตัวผู้มันกระดกตูดขึ้นเนี่ยโอ้โหลวดลายสวยงามมากๆเลยนะครับดูโอ้โหอย่างวิ้งเลยนะครับ ทำไมแถวบ้านเรามันไม่มีของแบบนี้บ้างวะเนาะ <laughs> แล้วเมื่อขั้นตอนการอ่อยสาวด้วยสีสันอันสวยงามสำเร็จแล้วเนี่ยตัวผู้ก็จะค่อยๆย่องเข้าไปใกล้ๆตัวเมียเพื่อฝังสเปิร์มเข้าไปในใต้ท้องของตัวเมียนะครับ เอ้า โหจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ง่ายหรอกนะครับขนาดแต่งองค์ทรงเครื่องมาขนาดนี้แล้วโอ้โหตัวเมียนี่ยังเรื่องมากเลยนะครับบางตัวไม่มีอารมณ์เนี่ยจับตัวผู้แดกเลยก็มีนะแฮ่สะใจเข้ามาตอนกูโมโหหิวพอดีจับแดกแม่มเลยแต่ถ้าโชคดีกว่านั้นก็แค่ถูกถีบยอดหน้าแหละอืมแต่ในบางกรณีถ้าตัวผู้ล้ำเขตแดนกันขึ้นมาก็มีการไฟกันเกิดขึ้นได้เหมือนกันนะครับพฤติกรรมการเต้นเรียกร้องความสนใจจากสาวเนี่ยไม่ได้มีแค่ในแมงมุมนกยูงหรอกนะครับแต่เป็นแมงมุมส่วนใหญ่ของแก๊งแมงมุมกระโดดเนี่ยจะทำพฤติกรรมแบบนี้หมดเลยนะครับเห็นว่าพี่แกยกแขนยกขาเก้ๆกังๆแบบนี้เนี่ยมันไม่ได้มีแค่นี้นะจริงๆแล้วตัวผู้มันจะเอาตูดกระทบพื้นด้วยนะครับเพื่อสร้างจังหวะเพื่อล่อตัวเมียประมาณว่า beatbox โดยการเอาตูดกระแทกพื้นนั่นแหละ <laughs> แล้วในวิดีโอที่เห็นอยู่นี้ก็คือนักวิทยาศาสตร์เขาใช้แสงเลเซอร์ในการวัดแรงสั่นสะเทือนนะครับมันเป็นจังหวะเลยนะ จงยอมเป็นเมียตูซะดีๆเออแล้วว่าแต่เพื่อนๆเคยสงสัยกันไหมครับว่าไอ้แมงมุมพวกนี้มันไม่มีหูแล้วมันได้ยินกันได้ยังไงวะอืมคำตอบก็ง่ายนิดเดียวนะครับมันได้ยินโดยการใช้ขนหน้าแข้งนั่นเองอะนะอืมคือพี่แกได้ยินผ่านทางแรงสั่นสะเทือนโดยการใช้ขนเป็นตัวตรวจวัดนั่นเองอะนะครับโอ้แม่งโคตรล้ำเลยสะกิดขนกันนิดเดียวก็มีอารมณ์ <laughs> แล้วพอจีบกันตกลงปรงใจกันได้แล้วก็อย่างที่เห็นในภาพนี้เลยนะครับอืมสู้ซ่าเหลือเกินอืมโอ้โห แล้วพอหลังจากเสร็จกิจแล้วก็ step เหมือนกับแมงมุมทั่วไปธรรมดาเลยนะครับถ้าตัวผู้หลบหลีกไม่ทันก็โดนจับแดกแต่ถ้าตัวผู้หลบหลีกทันก็ได้ไปปั๊มปั๊มต่อกับตัวอื่น <laughs> ส่วนตัวเมียได้รับเชื้อแล้วก็มาสร้างรังวางไข่ก็ตาม step เหมือนเดิมนะครับลูกแมงมุมที่ออกมาก็แล้วแต่สายพันธุ์เลยออกมามากออกมาน้อยก็แล้วแต่ตัวเล็กตัวใหญ่ด้วยอะนะถ้าผมโตขึ้นผมจะล่าแมงวันเป็นของตัวเองให้ได้ครับงอเด็กปณิธานดีแบบนี้ชาติเจริญอ่ะก็ประมาณนี้ครับเรื่องราวของแก๊งแมงมุมกระโดดเนี่ยนะอบอกแล้วไงว่าน้องมีประโยชน์ต่อชีวิตเรามากกว่ามีโทษอีกนะครับเวลาเพื่อนๆเจอน้องที่บ้านก็อย่าทำร้ายน้องกันนะครับอืมใครมีเลนส์
Okay.
macro ก็จับแวบเข้ามาถ่ายหน้าน้องเลยแต่ถ้ามีแต่กล้องมือถือก็ได้ประมาณเนี้ยนะอืมตัวกระตือเดียวอะครับโอเคสำหรับ อี พี นี้ก็ประมาณนี้นะครับก็คาดว่าเพื่อนๆหลายๆคนก็คงจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องแมงมุมกระโดดพวกนี้ไม่มากก็น้อยนะครับอืมจริงๆที่บ้านเราก็มีเยอะแล้วก็หลายสายพันธุ์ด้วยนะครับแต่ไม่ค่อยมีคนทำข้อมูลกันเท่าไหร่นะมันก็เลยไม่ค่อยโด่งดังกันนะครับนี่มีสายพันธุ์นี้เพิ่งเจอที่สระบุรีเนี่ยเขาว่ากันนะสีสวยมากๆเลยนะครับแต่ข้อมูลกูหาไม่มีเลยใครมีก็อัปเดตมาใต้คลิปเลยนะครับลิงก์ให้ด้วยกูจะได้ไปเสพต่อ <laughs> ชอบส่วนตัวนะ มาร่วมสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ด้วยกันดีกว่าเนาะใครมีข้อมูลอะไรก็สามารถแลกเปลี่ยนกันได้ inbox มาได้ใน Facebook ด้วยนะครับ โอเคนะ อืม เพราะว่าจริงๆแล้วพี่เยียไม่ได้ทำข้อมูลถูกมั่นแม่นยำร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกนะครับ เพราะข้อมูลพวกนี้มันอัปเดตทุกปีนะ โอเค โอเค จบคลิปดีกว่านะครับ เยอะละ ไว้เจอกัน อี พี หน้านะครับ บ๊ายบาย
I'm sexy, I'm cute, I'm popular to boot. I'm bitchin', great hair, the boys all love to stare. I'm wanted, I'm hot, I'm everything you're not. I'm pretty, I'm cool, I dominate the school. Who am I? Just guess.
เออ แม่งเข้ากับเพลงชีเลเดอร์อยู่นะเนี่ย มึงก็ยังจะมาตัดต่อเล่นอีกว่างนะมึงเนี่ย แล้วถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และก็กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้รายการวิชาเกินสัตว์โลกของพี่เยด้วยนะครับสำหรับวิชาเกินสัตว์โลกตอนหน้าจะทำเกี่ยวกับเรื่องตัวอะไรนั้นอย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับ
It can see this shit. That's so funny.
Yeah, they have really good eyes. Holy fuck. <laughs> Oh, oh my god, he's actually <laughs>
See it.